อ่าถอยมาอยู่ใกล้ยังไม่ไปมาอินเตอร์ขยับมา
พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวเอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้
พายไม่เป็นนะสินางลง
เบาเบานางลงเบาเบาเบาไหมคะ
อ่ะพายหน่อยเอาขาพายเอามือเท้า
โจโจหลบเลย โจหลบเลย โจหลบเออเดี๋ยวโดนพายนะเอ้า
เอาเพชร
เฟสอะไรลูก
เอาขา
โจ้เป็นอะไรเอ็ด
เอามือเท้าข้างหลัง
อ่ะยืดขาออก
เอามือเท้า
อ่า
ขามาขึ้นมา
อ่ะทีบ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 พายพายแล้วก็แจวแจวแจวเอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้
อ่ะนอนลงนอนลงแล้วเอาขาพาย
พายได้ไหมเนาะ
ขาขึ้น
อ่ะยกขาขึ้นอินเตอร์ยกขาขึ้น
พาย
พายพายแล้วก็แจวแจวแจวเอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้
ว้า
เออเก่งจังเลย เก่งมากเลย
ขาพายก็ได้ด้วยทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะ
เออเก่งจังเลยคุณคือคุณคือ
มาดูเห็นไหมดีนะเมื่อกี้เขาไม่เห็นตอน
อ่ะอินเตอร์ถอยมาอินเตอร์เก่งแล้วลูกอินเตอร์ถอยมาหน่อย
เออ
ถอยมานิดนึงจะได้ยืดขาได้เลยลูกถอยมา
โอ้อายืดขาออกยืดขาออกเหนื่อยไหม
โอ้จามจาม
จะให้แปลงร่างเป็นแมคโครถอยหลังมาหน่อย
เร็ว
ประกบกันปึ๊บปึ๊บ
อึ๊บ
แล้วก็ดึงมา
อึ๊บ เออ
เอามือจับหัวเข่ากดลงไปให้มันถึงพื้นเอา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 โอ้ยครูไม่ถึงทำไมครูไม่เก่งเหมือนเด็กๆกดลงกดลงกดลงสิ
ดาดาถอดทำไมถุงเท้าลูกนั่งขัดสมาธิลูกเอาขาชนกันขาชนกัน
กางแขนหงายฝ่ามือ
อ้าวหงายมือ
เอาค่อยๆขึ้นมา
อืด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 
เอาแล้วค่อยๆลง
อืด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 อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์ยื่นมือมาอินเตอร์
เอาขึ้นมา
อินเตอร์มัวแต่งงอยู่นั่นแหละ
โอ้ขึ้นมาโอ้
อินเตอร์ทำไมงงอ่ะอินเตอร์ยื่นแขนออกมาลูกยื่นแขนเร็วๆยื่นแขนเหมือนคุณครูแล้วยื่นแขนออกมาอืดอ่าเอาขึ้นมาขึ้นไปไปอืดขุดดินขุดดินแล้วขุดดินโอ้
แมคโครเหนื่อยหมดแรงอือเลย
น้ำมันหมดด้วยเอ้ย
ซื้อได้นิดเดียวเพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพงแล้วดาทำอะไรลูก
ถุงเท้าถอด
ถุงเท้ากับ